ค่ะ ชื่อเบลนะคะ อายุ สามสิบเอ็ด ปีค่ะ จุดพีคของเราก็คือมีบัตรเครดิต บัตรเงินสดเอยติดต่อเข้ามา รู้ตัวอีกทีนึง คือหนี้ท่วมหัวแล้ว ไม่อยากให้ถึงสิ้นเดือนเลย ก็เลยเริ่มที่จะมาเป็นแม่ค้าออนไลน์
ใครที่เข้ามาแล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้เบลหน่อยนะจะบอกว่า
บริษัท Mc JEANS เขาให้เราเข้ามาขายออนไลน์ โดยที่เราไม่ต้องแบบว่าลงทุนอะไรเลย เขามีของให้เรา เขามีสต็อกให้เรา เขาแพ็คของให้เรา เขาส่งของให้เรา เรามีหน้าที่แค่เอาสินค้ามาโพสต์ขายในเว็บ ในเพจ ใน Facebook หรือว่าในช่องทางโซเชียลอื่นๆ แล้วเราก็หาลูกค้า พอเราได้ลูกค้ามา เราก็ตอบลูกค้า ดำเนินรายการ สั่งซื้อ เท่านั้นเองค่ะ แล้วทำให้เราแบบว่าได้รายได้แบบ อัพขึ้นมาจากที่เราเคยได้หมื่นต้นๆ กลายเป็นเจ็ดหมื่นในครั้งนั้น เป็นเงินก้อนที่สามารถที่จะแบบดูแลครอบครัวได้ ที่ใช้จ่ายในชีวิตประจำวันได้ สามารถเหลือเก็บ
ที่รัก
ขายง่ายมากค่ะ เพราะฐานลูกค้าของ
สี่ตอนนี้นะคะ
Mc JEANS กว้างมาก ไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทย ประเทศเพื่อนบ้านอย่างประเทศลาว ประเทศพม่า สนใจสินค้า Mc JEANS ค่อนข้างมากเลยค่ะ ผลตอบรับดีมากค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
ทุกเวลาทุกนาทีในแต่ละวัน เราสามารถที่จะขายออนไลน์สร้างรายได้ให้เราได้ตลอดเวลาเลย คิดถูกค่ะ ที่ได้เข้ามาเป็นแม่ค้าออนไลน์ของ Mc JEANS ที่เคยปวดหัวกับสิ้นเดือนตอนนี้คือ อยากให้ถึงสิ้นเดือนมาก